ทะเลน้อยจังหวัดพัทลุง หรืออุทยานนกน้ำทะเลน้อยเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีเนื้อที่พื้นน้ำเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่นะครับ มีความกว้างประมาณ ห้า กิโลเมตร และก็ยาว หก กิโลเมตร ที่เนี่ยมีนกน้ำเยอะมากนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวทะเลน้อย เอาเป็นว่าไปเที่ยวแบบชะโงกทัวร์นะครับ เที่ยวผ่านๆ แวบๆ ได้เห็นนกไม่กี่ตัว แล้วก็เห็นควายไม่กี่ตัวนะครับ เอาเป็นว่าผมขับรถผ่านวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อากาศร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวครับ พาไปเที่ยว เอ่อ ทะเลน้อย อย่าเรียกว่าพาไปเที่ยวเลย พาไปเดินผ่าน <laughs> ขับรถผ่าน <laughs> เอ่อ บริเวณเนี่ยทะเลน้อยมันจะเป็นพื้นที่ที่อยู่
พัทลุงเนี่ยนะครับเป็นจังหวัดทางภาคใต้ที่ไม่ติดทะเล ภาคใต้มีอีกหนึ่งจังหวัดที่ไม่ติดทะเลก็คือยะลาครับ ทะเลน้อยเนี่ยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งอยู่ในเขตจังหวัดพัทลุงครับ
ชุ่มน้ำของโลกเลยทีเดียวครับเนี่ยมองเห็นนกเนี่ยนกที่เดินกวักแควกกวักแควกอยู่นั่นอยู่ในพื้นน้ำเนี่ยนะครับ เรียกว่านก เรียกว่านกกวักครับ นกกวัก ทะเลน้อยเนี่ยจะตั้งคู่กับเอ่อทะเลสาบสงขลานะครับ ก็จะมีคลองที่เชื่อมกันระหว่างทะเลน้อยและก็ทะเลสาบสงขลาด้วยนะครับ คลองนั้นเขาเรียกว่าคลองนางเรียมที่มีความยาว สอง กิโลเมตร ทางฝั่งตะวันตกของทะเลสาบเป็นที่ตั้งของบ้านเรือนของชุมชนราว สองพัน ครัวเรือนนะครับ ทางฝั่งตะวันออกทางฝั่งใต้เป็นป่าพรุแล้วก็เป็นพงหญ้าครับ เป็นพงหญ้าเยอะเลยทีเดียวนี่นกกวักนะครับ สวยงามอันนี้ก็ต้องเอากล้องส่องดูนะครับ ในพื้นที่เอ่อทะเลน้อยเนี่ยจะมีนกเยอะมากหลายหลายร้อยชนิด แต่ว่านกนางกวักเนี่ยเยอะมากนะครับ มีลูกมีหลานออกลูกเต็มเลยนะครับ บริเวณนี้เนี่ยเอ่อเขาประกาศเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ พื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งกินเอ่อจังหวัดพัทลุงสงขลาและนครศรีธรรมราช พื้นที่ทะเลสาบประกอบด้วยนาข้าวป่าพรุทุ่งหญ้าและก็ทะเลน้อยมีพืชน้ำปกคลุม เช่นผักตบชวานะครับ แล้วก็บัวต่างๆ พืชลอยน้ำ ความลึกเฉลี่ยของทะเลนะไอ้ทะเลน้อยเนี่ยก็ประมาณสักหนึ่งเมตร หนึ่งจุดสองห้า เมตร รอบๆทะเลน้อยเนี่ยนะครับ ก็จะมีควาย ควายพวกนี้ไม่ใช่ควายป่านะครับ เป็นควายบ้านนี่แหละ ชาวบ้านเขานำมาเลี้ยง ปล่อยมันธรรมชาติเลย ก็เลยเรียกมันว่าควายน้ำ <laughs> อยู่ในน้ำ มันหากินในน้ำนะครับเนี่ย อ๋อ ทะเลน้อยเนี่ยถือว่าเป็นอุทยานนกน้ำนะครับ อุทยานนกน้ำทะเลน้อย วงเล็บพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย เขาบอกว่าเสนอต่อองค์การ เอฟ เอ โอ เพื่อขอรับรองให้เป็นมรดกทางการเกษตรของโลก แล้วก็ได้รับการประกาศนะครับ เอ่อ เป็น เอ่อ มรดก มรดกทางการเกษตรของโลกแห่งแรกของประเทศไทยเลยทีเดียวครับเนี่ย เป็นมรดกโลกเลยนะครับ ทะเลน้อยนี่นะครับ แต่เป็นมรดกทางด้านการเกษตร แห่งแรกของประเทศไทย อันนี้ก็มีชาวบ้านเขาก็มาหาลือมาหาปลากันนะครับ ควายที่เห็นอยู่เนี่ยครับ เป็นควายที่ชาวบ้านเขาเอามาปล่อยเลี้ยงกันไว้โดยธรรมชาติ เขาบอกมีจำนวนเป็นพันๆตัวเลยนะครับเนี่ย หากินกันในบริเวณทะเลน้อยนี่แหละ นี่ครับนกกวักก็เป็นนกน้ำชนิดหนึ่งนะครับ มีกระจายทั่วไปในเอเชียอาคเนย์นะครับ มีสีเทาเข้มเหมือนกระดานชนวน ลำตัวสั้นนะครับ นี่ครับแผนที่ทะเลน้อยแล้วก็ทะเลสาบสงขลา ถนนที่อยู่กึ่งกลางนั้นคือถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับ
พัทลุงเนี่ยเป็นจังหวัดทางภาคใต้ที่ไม่ติดทะเล แต่ว่ามีอะไรที่น่าสนใจเยอะ ผมก็ไม่เคยมาพัทลุงนะครับ ครั้งนี้ก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรก นี่ก็วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วล่ะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองพัทลุงเนี่ย ถนนที่พัทลุง ก็จริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยทุกจังหวัดมันก็เจริญใกล้เคียงกันหมดนะครับ ถนนหนทางโอเคหมดนะครับ นะ มีเซเว่น มีปั๊มบางจาก มีโตโยต้า การก่อสร้างทุกที่คล้ายกันหมด บางทีเนี่ย สถานที่ในประเทศไทยทุกที่ก็คล้ายๆกันหมดเนาะ ไม่ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสาน นะ มันมีเซเว่นนะ <laughs> มันมีโตโยต้า มันมีอะไรอะแมคโคร โดยเฉพาะเอ่อเซเว่นมีทุกจังหวัดนะ ก็เหมือนเหมือนกันหมดเลย สะพานลอย ถนน <coughs> ถนนสองเลนนะ ไอ้ไม่ใช่ถนน ถนนสี่เลนแยกจากกันเนี่ยนะครับ นี่สะพานลอยกลางเมืองพัทลุง นะ โอ้เขาสร้างอะไรอยู่นะอ่ะ นี่ครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดพัทลุงครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปหาโรงแรมพักแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวดูคลิป เอ่อสะพานเฉลิมพระเกียรติ สิบสี่ กิโล ซึ่งเป็นถนนที่สวย สวยเส้นหนึ่งของประเทศไทยแหละครับ ไม่อยากพูดว่าสวยที่สุด แต่ว่าเป็นเป็นถนนที่สวยครับ เอ่ออยู่ฝั่งฝั่งหนึ่งเป็นทะเลน้อย ฝั่งหนึ่งเป็น ทะเลสาบสงขลาครับ
ถ้าจะมาเที่ยวทะเลน้อยให้เต็มรูปแบบเนี่ยควรจะมาค้างคืนเอาแถวรีสอร์ทใกล้ๆทะเลน้อยเนี่ยนะครับ แล้วก็ตื่นตอนเช้าเนี่ยเขาบอกว่าให้ไปดูการยกยอพระอาทิตย์นะครับ ก็คือเขายกยอกันแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นในยอประมาณนั้นนะครับ นี่ครับถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็ ถนนเป็นถนนสายที่ยาวประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร แล้วก็สวยมากเลยทีเดียวท่านผู้ชม เป็นถนนที่สวยมากเนี่ยสองข้างถนนเฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะครับก็เขาก็เลี้ยงควายที่เห็นชัดๆก็คือควายควายน้ำเขาเรียกกันว่าควายน้ำนะครับเนี่ยเลี้ยงกันอยู่สองข้างทางข้างถนนนี่แหละไม่ต้องดูแลหรอกแต่ผมเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวไอ้ในทะเลน้อยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันไม่มีปลิงเหรอผมสมัยเด็กๆนะผมเลี้ยงควายมันจะมีปลิงเกาะควายนะครับแต่ที่นี่คงไม่มีนะในน้ำจืดเนี่ยมันจะมีปลิงควายนะผมจะเรียกว่าปลิงควายใช่ไหมมีนกกระยางเยอะมากในบริเวณทะเลน้อยเนี่ยเขาบอกมันมีนกต้องหลายร้อยชนิดนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่ารายละเอียดเนี่ยผมก็ ไม่ได้ทราบอะไรมากบอกแล้วเที่ยวแบบชะโงกทัวร์นะครับสำหรับทะเลน้อยถ้าจะเที่ยวให้มันลึกซึ้งเนี่ยมันต้องค้างคืนแล้วตอนเช้าไปดูววิถีชีวิตไปดูเขายกยอไปดูทะเลบัวแดงเอ่อไปดูควายไปดูนกน้ำไปดูเขาทำเอ่อเสื่อทำไปเที่ยวหมู่บ้านเอาว่าเขาเขามีโปรแกรมเที่ยวนะครับเนี่ยก็เอาเป็นว่าท่านผู้ชมผมก็มาแบบว่านะ ไปเที่ยวมาครั้งนี้เนี่ยมาเที่ยวจังหวัดจังหวัดพัทลุงเป็นจังหวัดที่มีเนื้อที่ไม่ติดทะเล นะครับแต่ว่ามีสิ่งที่น่าสนใจมากเอ่อทีเดียวนะครับมีภูเขาสวยงามทะเลน้อยเนี่ยก็อยู่ที่อำเภอควนขนุนครับควนแปลว่าภูเขาเตี้ยๆขนุนคือต้นขนุนนั่นแหละครับอำเภอควนขนุนจังหวัด
อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับ ขับรถชมวิวทะเลน้อยครับท่านผู้ชมตั้งใจว่าจะนอนค้างที่นี่รีสอร์ทแถวทะเลน้อยแต่ว่าต้องเปลี่ยนใจครับเพราะว่าเอ่อ ไปค้างในอำเภอเมืองพัทลุงดีกว่าแล้วก็พรุ่งนี้จะไปจังหวัดตรังครับ วันที่สองกุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันพื้นที่ชุ่มน้ำของโลก ประเทศไทยมีพื้นที่ชุ่มน้ำอยู่ทั้งหมด สิบห้า แห่ง และก็ทะเลน้อยเนี่ยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งแรกของประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม แล้วมีที่อื่นๆอีก สิบสี่ แห่ง
ถ้าจะเที่ยวทะเลน้อยให้ครบสมบูรณ์แบบท่านผู้ชมอย่างที่ผมเรียนไว้แล้วเนี่ยนะครับจะต้องมานอนค้างคืนแถวรีสอร์ทซึ่งอยู่รอบๆบริเวณทะเลน้อยนี่แหละครับแล้วก็ตื่นแต่เช้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นไปดูเขายกยอพระอาทิตย์กันนะครับถนนเส้นนี้นี่ก็สวยมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่า ผมเนี่ยเวลามีไม่เยอะนะครับการมาท่องเที่ยวภาคใต้ครั้งนี้ว่าก็ถือเป็นครั้งแรกที่ได้มาจังหวัดพัทลุงแล้วก็มาทะเลน้อยครับ สัญญากับตัวเองว่าจะต้องหาโอกาสไปเที่ยวจังหวัดพัทลุงอีกครับครั้งนี้เนี่ยเวลามันน้อยเหลือเกินครับจริงๆแล้วทุกๆวันเนี่ยเราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าและก็มีความสุขที่สุดครับท่านผู้ชมแต่ว่าเนี่ยภาคใต้ยังไม่เคยไปแล้วก็ไปครั้งนี้ก็ไปตั้งสิบวันนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ยังไปไม่ทั่วทุกจังหวัดนะครับยังมีอีกหลายที่ไม่ได้ไปทะเลน้อยก็ไปแค่ผ่านๆเองครับท่านผู้ชม จุดตรงนี้เป็นจุดที่เขาจอดชมวิวตรงบ้านล้างแฝดเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะต้องย้อนกลับมาจอดเพื่อจะดูนกอีกทีนะครับ บริเวณทางตอนเหนือของทะเลน้อยเนี่ยเขาเรียกว่าพรุควนเซียนนะครับพรุควนเซียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศหรือเรียกว่าแหลมซ่าไซนะครับซึ่งมีอยู่ในเขตจังหวัดพัทลุงนครศรีธรรมราชและก็สงขลาอยู่ทางตอนเหนือของทะเลน้อยนะครับพรุควนเซียนครับ อย่างกับบึงโขงหลงที่จังหวัดบึงกาฬก็เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเช่นเดียวกันนะครับ มีอีกหลายแห่งทีเดียวโดยเฉพาะในภาคใต้นี่มีเยอะมาก พื้นที่ชุ่มน้ำอื่นๆเช่นดอนหอยหลอดนะครับดอนหอยหลอดที่สมุทรสงครามปากแม่น้ำกระบี่ เขตห้ามรักษาเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองบงคายหนองบงคายนี่อยู่จังหวัดเชียงรายนะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนสุดาพรุโต๊ะแดงอันนี้อยู่นราธิวาสนะครับ หรือที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบงปากแม่น้ำตรังอันนี้ก็เป็นด้วยนะครับอุทยานแห่งชาติแหลมสนปากแม่น้ำกระบุรีปากคลองกะเปอจังหวัดระนองอันนี้ก็เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองจังหวัดสุราษฎร์ธานีอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดแล้วก็กุดทิงกุดทิงนี่อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ เกาะเกาะกระครับเกาะกระนี่อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชหมู่เกาะระ เกาะพระทองอันนี้จังหวัดพังงาเยอะมากเลยนะครับ
น้อย เป็นชุมชนที่เขาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็มีร้านกาแฟร้านขายของที่ระลึก ทำตลาดน้ำ นะที่จอดรถจอดเรือนำเที่ยวก็คือไปเที่ยวตามอะไรล่ะ ป่าหญ้าที่มันอยู่ในทะเลอ่ะ คือทะเลน้อยมันเป็นแหล่งน้ำตื้นอ่ะ หญ้ามันก็ขึ้นเยอะ แต่ว่าเขาพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวมันมีนก เยอะอ่ะ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยนะครับ เอาว่าผมไม่ได้นอนที่นี่นะครับจะไปนอนพัทลุง นะครับ เพราะถ้าใครมีเวลาก็มาเที่ยวทะเลน้อย อืม
สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเป็นชะโงกทัวร์นะครับทะเลน้อยขอบคุณมากครับไว้ชมกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ แล้วอย่าลืมอุดหนุนสนับสนุนการเดินทางด้วยเห็ดหลินจือแดงพัน จี ทู แอดไลน์เข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า หก สี่ หก เก้า หก สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า หก สี่ หก เก้า หก สาม ห้า เก้า ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนการเดินทางโดยเห็ดหลินจือแดงพันจีทูปลูกโดยสวนเห็ดจันทบุรีสมุนไพรที่เอาไปต้มกินได้ครับใช้กันมาแต่โบราณโบราณ แอดไลน์ ศูนย์ เก้า หก สี่ หก เก้า หก สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า หก สี่ หก เก้า หก สาม ห้า เก้า เห็ดหลินจือแดงอบแห้งพันจีทู
บอกตัวเองไม่ต้องเสียใจ กับคนที่มันไม่เคยจะห่วงใย ว่าเราจะเป็นจะตายไม่เคยสน เก็บอาการเอาไว้ข้างใน ไม่ให้ใครรู้ว่าใจมันร้อนรน เหมือนคนไม่มีวิญญาณ แม้ว่าความเจ็บช้ำจะกัดกินฉันความเจ็บเหล่านั้นไม่เคยจางฉันต้องอยู่ให้ไหวต้องเดินต่อไปแม้ไม่มีเธอ แผล ในใจจะ ลึก เพียงใด เจ็บแต่ไม่ถึงตา ย อีกไม่นานก็ชิน น้ำในตาหยุดไหล วันใด บอกตัวเองให้จำ อย่าไปรักกับใครถ้าใจของเราไม่เข้มแข็งพอ บอกตัวเองต้องอยู่ให้ไหว แม้ต้องเดินคนเดียวตลอดไป ไม่เป็นอะไรก็แค่รักตัวเอง แม้ว่าความเจ็บช้ำจะกัดกินฉันความเจ็บเหล่านั้นไม่เคยจางฉันต้องอยู่ให้ไหวต้องเดินต่อไปแม้ไม่มีเธอ และ ในใจ จะลึก เพียงใด เจ็บแต่ไม่ถึงตาย อีกไม่นานก็ชิน น้ำในตาหยุดไหล วันใด บอกตัวเองให้จำ อย่าไปรักกับใครถ้าใจของเราไม่เข้มแข็งพอ แม้ว่าความเจ็บช้ำจะกัดกินฉันความเจ็บเหล่านั้นไม่เคยจางฉันต้องอยู่ให้ไหวต้องเดินต่อไปแม้ไม่มีเธอ และ ในใจ จะ ลึก เพียงใด เจ็บแต่ไม่ถึงตาย อีกไม่นานก็ชิน น้ำในตาหยุดไหล วันใด บอกตัวเองให้จำ อย่าไปรักกับใครถ้าใจของเราไม่เข้มแข็งและ ในใจจะลึก เพียงใด เจ็บแต่ไม่ถึงตาย อีกไม่นานก็ชิน น้ำในตาหยุดไหล วันใด บอกตัวเองให้จำอย่าไปรักกับใครถ้าใจของเราไม่เข้มแข็งพอ